ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เบิ่งลม ตัวเบิ่งคล้ายๆบินเข้าไปป่ากฐินโลกล่างนี่แหละครับนี่ข้างในนี่แหละ หกแห้งครับตรงนี้ เดี๋ยวไปหาดินเลยครับขนาดหญ้านี่ยังไม่เห็นดินเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวลุยไปเลยทางเข้าไปเลย ขยับขยับไปเรื่อย ผมมั่นใจแล้วเห็นบินเลียดไป ครับ ลม สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่19พฤศจิกายนครับผม สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ตามผึ่งทางปลามาเลยครับ ติดดินเลยครับ ทางงามอยู่ ติดดินเลย เบิ่งครับผมถามปลามาพุ่น แปลนไม้ลายมาพุ่น เป็นร่องเป็นร่องเลยครับพุ่น ทางไปพุ่นเลยผึ่ง นี่ครับผึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับนี่ ดำๆนี่ครับบินขาเป็นออกอยู่นี่ ดำๆเลยครับ คุกเลยครับผม ครับพี่น้องคุกเสร็จแล้ว โอ้ห่างบักใหญ่เลย ก็บ่ถือว่าใหญ่หรอกครับงามอยู่แกงหม้อไอ้ทำรอหม้อไส้แล้วครับ รุ่นน้ำกันครับผม ไปครับผม ครบเสร็จแล้ว ครบเขาเลย โอ้ โอ้อยู่จนแก่แล้วครับ มีน้ำบ่น้อนี่ โอ้น้ำ มีอยู่นิดหน่อยครับผม ถอดกลางไปแล้วครับ แบบนี้อยู่เป็นเดือนกว่าแล้วนี่ โอ้ พอครับผม พอเห็นนี่เด้อครับ ก่อนครับห้างนี่ ก่อนเทียบเลย นี่เป็นเดือนแล้ว โอ้ย น้ำกระทิงแดงนึงทั้ง ห้างบอกไงน้ำนิดเดียวครับ ช่วงท้ายครับผม สองชิ้นครับ ชิ้นเดียวก็ได้ ครับผมงาม นี่ครับ ไปครับผมออกครับ เมืองพี่น้อง ผมบูเข้าไปครับ โอ้ยหกคัก ทางเขามานี่ครับไปครับผมออก ตอนทางบ่ได้เข้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับตอนทางเขา พอบ่ฮู้ว่าสิพอผึ้งบ่เห็นแม่บินเข้ามาครับเลยนำโอ้ย นี่ครับ หกเลยครับนี่ปลากระถินโลกล่าง ข้างในมี ทั้งดอก ปลาสโนหินอีก พอได้ตัวอ่อนอยู่ครับ บ่ได้น้ำก็ได้ไป เจอกันข้างนอกครับผม อีกไกลเลยครับผมทาง เบิ่งครับน้ำนิดเดียวออกมาแล้วครับ ลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ วันที่19พฤศจิกายนครับผม68น้ำนิดเดียว แต่ตัวอ่อนสัก2 โลนี่แหละครับไปครับผม